ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมเดอะสปริงแท็บนั่นเอง ก็วันนี้ผมจะมาแจกตัวละคร หุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะครับ ผมสร้างเองกับมือเลยนะเนี่ย
ขอให้เอ็นหลังหน่อย
แล้วผมก็จะสอนทำคลิปสอน แล้วผมจะสอนลงด้วยนะ และเดี๋ยวไปดูวิธีการสอนลงกันเลยครับ ขั้นแรกคุณจะต้องมี RS ไฟล์ก่อนนะ แล้วคุณก็กดไปที่คำว่านั่นของผมเก็บไว้ที่นั่น Android กด Data เข้าไปนะ หาไฟล์โหลดเอาไว้สีนี่ แล้วผมก็จะเจอนี่ไฟล์หุ่นนี้นะ ให้คุณนั้นกดเข้าไปใช่ไหม กดที่นี่นะ ของใครที่มี ที่ผมจะใช้ของใครที่มีแค่ RS ไฟล์ก็ใช้ RS ไฟล์ไปผมจะใช้ ES ไฟล์ นี่รอสักครู่นะ แป๊บ ออกก่อนนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม คุณก็กดเข้าไปที่ไฟล์ แล้วคุณก็จะเจอไฟล์ต่อสองตัวนี้ แล้วกดคัดลอกนะ นะคุณกดไปที่ไฟล์ แต่คุณต้องมี ARBs ก่อน แล้วคุณก็กดวางไปเลยนะ นี่ แต่ผมโหลดไปแต่ผมนั่นโหลดไปแล้วนะผมเลยไม่โหลดอีก หลังจากนั้นคุณก็ลองเข้า ARBs ดูนะ นี่แป๊บงั้นคุณต้องกดที่คำว่า save และคุณก็หน้าแรกเนี่ย มันจะเจอตัวละครนะ ตัวละครของตัวละครที่2000อ่ะ คือหุ่นยนต์นั่นแหละ มันจะเจอตัวนี้เลยนะ เข้าใจใช่ไหม ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ บาย